การกำจัดวัชพืชในนาข้าว ในขั้นตอน การปลูกข้าวของญี่ปุ่นนับเป็นขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในภาพเป็นวิดีโอของการกำจัดวัชพืชด้วยการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรที่ เป็นการใช้แรงงานคนนะครับ จะเป็นการใช้คนเดินแล้วก็ผลักไปข้างหน้า มันก็จะมีตัว ตัวข้างท้ายข้างล่างเนี่ยเป็นตัวหมุนเพื่อที่จะพลิกกลบวัชพืชให้ ลงไปในดินนะครับ จะเห็นว่าในรูปเนี่ยทำงานง่ายมากเลยนะครับ ผู้หญิงก็สามารถทำงานได้โดย ไม่เปลืองแรงมากนักนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นการใช้เครื่องจักรกลเกษตรอีกแบบหนึ่งซึ่งแตกต่างจากในแบบเมื่อกี้นะครับ อันนี้จะมีเครื่องยนต์ติด เป็นตัวให้กำลังนะครับ เครื่องยนต์ก็จะมาขับตัวโรเตอร์ข้างล่างให้หมุน แล้วก็พลิก กลบวัชพืชให้ฝังอยู่ใต้ดินแล้วมันตายไปนะครับ จะเห็นว่าในเครื่องนี้เป็นการทำงานที่ค่อนข้างจะง่ายแล้วก็เบามากนะครับ เห็นว่าในประเทศไทยก็มีการ จำหน่ายเครื่องมือตัวนี้แล้วนะครับ ทั้งเครื่องที่เป็นเครื่องที่ใช้แรงคนทำด้วยตัวเอง แล้วก็เครื่องที่ใช้ เครื่องยนต์ในการกำจัดวัชพืชนะครับ การทำนาในญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เวลาปลูกข้าวเนี่ยเขาจะใช้ รถ เครื่องดำนาในการปลูกนะครับทำให้เป็นแถวเป็นแนวนะครับ แต่ว่าในภาพเนี่ยเป็นช่วงที่ผมไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นทำเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการทำนาทั้งหมดเนี่ยคือผู้อบรมเนี่ยเป็นคนดำนาเองนะครับทำให้แถวแนวเนี่ยไม่ไม่ตรงบ้างมีเฉบ้างมีอะไรบ้างแบบนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเกษตรกรที่มีความชำนาญของญี่ปุ่นเขาใช้รถดำนาเนี่ย ในแถว การเป็นแถวเป็นแนวมันจะเป็นได้ดีกว่านี้นะครับ ซึ่ง การปลูกข้าวเป็นแถวเป็นแนวเนี่ยก็จะเหมาะกับการใช้เครื่องจักรกลเกษตรในการทำกิจกรรมในนาเป็นอย่างมากนะครับทำให้คุณภาพของข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกในญี่ปุ่นเนี่ย เป็นข้าวคุณภาพดีนะครับ พอใช้งานพอสำหรับบริโภคภายในประเทศนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามคลิปให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ